มาช่าโพสต์ถามได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนไหม ช่วงนี้เหล่าคนบันเทิงหลายคนก็ออกมาเป็นกระบอกเสียงพูดถึงความเดือดร้อนที่ประชาชนได้รับ หนึ่งในนั้นก็คือมาช่าวัฒนพานิชที่ออกมาโพสต์ข้อความที่เขียนว่า ได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนไหม เพราะก่อนหน้านี้ก็ยังตั้งตัวกันไม่ได้ แต่มารอบนี้อยู่ๆรัฐบาลก็ประกาศล็อกดาวน์กระทันหันตั้งตัวไม่ทัน โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าตั้งตัวกันไม่ทัน ออกมาร้องโอดครวญกันเป็นแถว หลังจากนั้นชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณนักร้องสาวว่า ใครร้องไห้เขาไม่ได้ยินหรอกค่ะ ดังกว่าคือผลประโยชน์ชัดเจน ขอบคุณมากค่ะ มันเจ็บจริงๆ ไม่มีจะกินกันแล้วค่ะ บ้างก็บอกว่าขอบคุณที่ออกมาคอเอานะคะพี่ชา ขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะ เห็นประชาชนเป็นคนหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือเห็นเป็นแค่หนูทดลองยา ขอบคุณที่ออกมาส่งเสียงและอยู่ข้างประชาชนค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ